ครับ หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อย ในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง สวัสดีกันนะครับสมาชิกนะฮะ ไถไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าซอย5 ปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ก็ได้เลย มันต้องสาดจากนู่น สาดมา มันต้องสาดมากครับขึ้นเครื่องเลยนะนายนเอามาปีนมัดสาดมาดีกว่า เพราะว่ามันวัดมันสูง แต่โอ้มีไฟหลอดขาวอยู่เนี่ยลองมึง สวัสดีนะครับวันนี้ก็ มารับใช้ พี่ออสพี่ออสนี่เป็นรุ่นพี่ผมที่อุดรเนี่ย พี่ออสเป็นรุ่นพี่ผมอยู่อุดรพิษเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ป้าแอ๋วก็อยู่อุดรพิษรุ่นพี่นะฮะ เรียนด้วยกัน เป็นรุ่นพี่ผม ก็ บอกว่า ลุงโอมาช่วยหน่อยว่างั้นครั้งที่สองแล้วว่างั้น คิดถึงกันนะครับโทรมาวันก่อนนี่เองนะ ครับวันนี้ก็ พี่ออสโทรมาก่อนพี่ออสโทรมาขอเลขบัญชีเลยก็เพราะยานบอมา <laughs> จริงๆวันนี้มีงานกรมทางนะกรมทางที่บางแสนด้วยนะ แต่ว่าผมบอกผมติดแล้วครับผมติดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเช็ค sound ให้นักร้องหญิงก่อน
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่าน ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ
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 อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ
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 อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งเชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ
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 อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ขอบคุณนะครับได้ยินเนาะได้ยินไหมฮะได้ยินไหมพี่
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ข่าวว่ามาจากอีสานเยอะบ่ครับ
เว้าบ่เป็นจักหน่อย
มาจากขอนแก่น
<laughs>
มีไทยอุดรมาครับไทยอุดรมาครับ ไทยอุดรไทยอุดรครับ
กาฬสินธุ์ก็มาเด้ออ้าย
อายุอุดรมาครับอ๋อ
<laughs>
ผมก็เป็นคนอุดร แต่ย้ายมาอยู่ชลบุรีได้13 ปีแล้ว
สำเนียงชัดเจนมากเลยนะคุณ
ครับมาอยู่ชลบุรีครับ
<laughs>
อันนี้ลองเสียงก่อนนะฮะเดี๋ยวอีกสักเพลงแล้วกันลองนะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตลองให้นักร้องหญิงอีกสักเพลงแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวแล้วก็ขึ้นมาร้องเพลงให้พี่ๆฟังนะครับ เอ้ยอยู่ใส่ก่อนอยู่ขอนแก่นป่ะ ครับ ยังบ่เคยมีแฟน บึ้
ยังไม่เคยมีแฟนคนที่10
ยังไม่เคยมีแฟนคนที่7
โอ้
โอ้ย
คนที่10
อ๋อคนที่10
คนที่10อ้าย
อัน
โอ้ยแสดงว่า
เก้าดี10ดี
เป็นคนที่บริหารเสน่ห์ได้ดีมากๆเลยเอ้ยเอ้ย
ยุติตั้งแต่คนที่3แล้วครับ
เดี๋ยวว่างๆหนูลงไปขอคำแนะนำนะคะ เป็นคนกรุงเทพอะค่ะว่าสำเนียงเป๊ะ เฝ้ามองดาวครั้งเราผูกพัน แต่ความฝันเมฆคงมืดมน รอยฝนโปรยลงมาดังน้ำตาเรียกหาเธอ ไม่มีใจพบใครสักคน จิตสับสนเหมือนคนขาดใจ ทนหนาวทนเดียวได้ยังร้อนใจใฝ่หาเธอ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไปไม่เข้าใจ ฝืนฝืนทรมาน ภาพความหลังฝังใจผูกพันคอยย้ำเตือนเดือนวันที่สัญญา ว่ารักกัน โปรดเถิดดาวประกายส่องแสงส่องให้แรงรักยังมีหวัง ผูกความหลังเป็นทางประสานใจ ให้รักเรา อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไป ไม่เข้าใจ ทิ้งกันไปฉันคงจะหลงลืมเธอสักวัน กว่าวันนั้นใจคงร้ารันจนทนไม่ไหว ใช่ว่าเธอไม่มีความหมาย ใช่ว่าฉันไม่มีเยื่อใย ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายได้เสียหน่อย จะดาวประกายส่องแสง ส่งให้แรงรักยังมีหวัง ผูกความหลังเป็นเพลงประสานใจ ให้รักเรา อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไป ไม่เข้าใจ ทิ้งกันไปฉันคงจะหลงลืมเธอสักวัน กว่าวันนั้นใจคงร้าวรนจนทนไม่ไหว ใช่ว่าเธอไม่มีความหมาย ใช่ว่าฉันไม่มีเยื่อใย ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายได้เสียหน่อย ขอบคุณค่ะ มอบเป็นพิเศษให้กับพี่ๆนะคะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผแดต้องการจะมีชายใดไผแดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้นต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำและมาเงาง่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณ
เอาละเอาละ
ีน้องแน่จักหน่อย
ยังพันหอดเวลาเรียนนี่เนี่ย
ฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะพลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่อ่ะ เปิดประตูให้แล้วดวงใจอ่ะ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ใจ สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจากบ่อยากมามันหมายคอยรำปีน้องนี้ยังายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแคลงนายหรืออายบ่อยากมาแล อะก อะม่วนม่วนจ้า เอาหลังจากที่เรียนกันหนักแล้วนะคะวันนี้เราก็มาผ่อนคลายกันในยามค่ำคืน สบายๆนะคะค่ำคืนนี้ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กา
ก็ดำแต่กา
ยสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยเรียมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแรงนายหรืออายบ่อยากมาแล โอ้ยสนุกสนานเต้นสวยอีกต่างหากนะคะเนี่ย นี่ โอ้ เสียงปรบมือให้พี่สาวด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหยั่วๆก่อนยั่วๆก่อน
ค่ะ
ยั่วๆก่อนฝากทั้งบ้านด้วยนะครับเดี๋ยว อีกสัก15 นาทีก็มาพบกัน นะครับ
Welcome to Dr. Oz Group นะคะ
ทางบ้านนี่รับชมอยู่กับ200ด้วยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยฝากด้วย
ค่ะ
ฝากกาแฟบ้านผมเลยนะครับไทยบ้านผมนี่แหละ
อ่า
อะไรนะ
บ้านอยู่ใส
บ้านอยู่อุดรครับ
คุณลุงเป็นคนที่ไหนบอกสิคะเอาตรงๆอุดร
บ้านอยู่อุดรครับ ครับบ้านอยู่อุดรธานีนะ
บ้านอยู่ขอนแก่นนะคะโอ้อยู่ใกล้ๆกันเนาะเอ้ย
อ๋อเอยอยู่ขอนแก่นนะครับ ครับผมก็ไปจบอยู่ขอนแก่นนั่นแหละผมมาไปจบสาธารณสุขศาสตร์ขอนแก่นนะครับ
เราก็เป็นเด็กจบมาจากขอนแก่นเหมือนกันนะคะ
ครับแต่ว่า อ๋อ
กาฬสินธุ์ใกล้ๆมมสเด้อ
ครับ ก็ ทางบ้านด้วยนะครับก็ท่านใดที่เคย ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ออสนะฮะอาจารย์ออสนะฮะอาจารย์ออสวิรชัยพุทธวงศ์นะครับ
ออส
ก็ติดตามได้วันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเห็นตัวเป็นๆมาไลฟ์สดให้ฟังด้วย
อ่าใช่
เดี๋ยวมา
ในรูปกับตัวจริงนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะคุณลุง
ตอนนี้อยู่ข้างๆเลย อยู่ข้างๆเลยนะครับทางบ้านก็รับชมอยู่ทั้งใน YouTube ทั้งต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับเนี่ยก็อาจารย์ออสได้ทำเป็น
ผลิตภัณฑ์สุขภาพเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณลุงค่ะ
ใช่ นะครับ ตอนนี้ก็ไปทั่วประเทศเลยนะฮะก็
อืม ใช่ค่ะ
เห็น ลง ที่มานี่คือทำยอดขายได้ดีมากนะเนี่ย
อืม
แล้วผ่านการอบรมแล้วก็วันนี้ก็มารับใบประกาศนียบัตรใช่ไหมฮะ
เหนือสิ่งอื่นใดนี้สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตดีมากๆเลยค่ะแต่ละท่านนี้ใบหน้าแช่มชื่น
ครับ มองดูแล้วเนี่ยแต่ละคนนี่ออร่าเศรษฐีจับทุกคนเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวอีก15 นาทีพบกันใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ข้าวก่อน